มาเรียบร้อย ล้างเรียบร้อย
ยังนะเราล้างแล้วเหรอ
ล้างแล้วมาเลยใส่เลย เออเออเออ
แล้วใส่ยังไงล่ะทีนี้
เราเดี๋ยวหามุมไว้ก่อน
ได้
หืม
ได้
ไม่ตัดให้มันตรงๆเหรอ
ไม่ต้องมันไม่ถึงที่สุดอยู่แล้ว
เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลวก
รอแป๊บเพราะว่าทางนี้ก็กลัวพลาด
แตกไม่หักนะมันหนาอยู่
มันหนาไม่แตก
ยังหนาอยู่ ติดมา
อืม
ดันไป เอามาก่อนโอเค จะเอาด้านไหน
นี่
พอแล้วนี่กลางๆด้านนี้ก็ไม่สุดด้านนู้นก็ไม่สุด
เออ เออ
เป็นไง
แถวนี้แหละ
สวยไหม ดูรีวิวเส้นโอ้โห
มาดูกัน
โอเคนะ โอเคค่อยจัดเลยได้ไหน ค่อยนำเลยได้ไหน เออเอาเลยนะ
โอเค
น็อตซ้ำเข้าไปเลยมันจะได้แบบดู ไม่ขยับเขยื้อนด้วย หัวหลุดเลย
<laughs> เปลี่ยนหัวใหม่
ไป
มันคือเฉียงค่ะล่ะ
หัวมันลุ่ยมันผิดพลาดเนี่ย หัวน็อตมัน
หืม
หัวน็อตมันไม่คมอ่ะ
โอ้ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะลง
ไม่เกี่ยวหรอกเครื่องมือคอยบดีเอง ยิง4ตัวพอนี่ เนาะตรงที่มันพองๆนี่
อืม ใช่เอาตรงที่มันพองๆลง
แล้วก็ แค่นี้มันก็เหลือละ ข้างในมันไม่ขยับแล้วเลยเห็นไหม ทีนี้เรายิงใส่ตัวนี้
ยิงห้าตัวอะ
ต่อรอง
<laughs>
ไม่ได้สักตัว
แบดเบิร์ด โอ้ยเนาะโอ้ยเอเออยู่
อะแบบนี้แหละรู้แล้วว่าจะทำแบบนี้
<laughs>
ไม่ก็เด่นคือค่อยจะยิงแล้วจะให้เจ้าแบบ อะไรนะวางเครื่องปรุงไง
อ่า
เดี๋ยวค่อยวางก็ได้ตอนนี้คือเอาแบบนี้แหละ
แล้วก็เดี๋ยวชาร์จก่อนนะพักกินข้าวก่อนตอนนี้
จับก็อยู่แล้วหมดละ
อ่า
หมด
<laughs>
กำลังจะชูโอ้ยตายโลด เอาไปชาร์จก่อนนะ
อ่าพักทานข้าวสักหน่อยก็
ก็นี่ครับ จะทำแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ จะให้คุณปุ้ยนะฮะ เอาพวกเครื่องปรุงอะมาวาง เดี๋ยวมาวางเสร็จเลยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเอาแผ่น เนี่ยเศษที่เป็นเศษเนี่ย ปิดด้านข้างไว้เหมือนกันปิดนะครับกันมันร่วงไป ทำนี่มันก็โอเคแล้วเธอเมนบละ
อืม
และส่วนด้านบนเดี๋ยวจะหาเหล็กมาเชื่อมเป็นตะขอเป็นตะขอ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 
อ่า
เอาไว้ให้คุณเอา กระทะเอา พวกหม้อพวกอะไรพวกฝาหม้อพวกอะไรมา ทับไว้
อืม
เดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงเดี๋ยว
<laughs>
อาย
เครื่องมือ เครื่องมือเป็นใจมาก
เครื่องมือก็ได้อุตส่าห์จะโชว์ผลงาน <laughs> มาจะให้คุณแบบทำเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตั้งโชว์เดี๋ยวเราชาร์จก่อนเดี๋ยวเราก็ stop คลิปไปรอเดี๋ยวเรามาให้ดูพร้อมกันไม่เป็นไร
อ่า เออ โอเค
ครับจะทำที่ห้อย หม้อฝาหม้อให้ปุ้ยนะฮะตัดเหล็กมานะครับเอาพอประมาณ นะแล้วเดี๋ยวจะงอนะครับ งอแล้วก็ นี่ครับ ผมจะเชื่อมตรงเนี้ยเข้ากับมุมและอีกตัวเนี้ยก็จะเอาไว้ห้อยฝาหม้อ เนาะเอาหม้อมาห้อยตรงเนี้ยนะเดี๋ยวเราจะดูว่าทำไงเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆดัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเชื่อมแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเนาะ
โอเค
ระหว่างนี้เนาะ
ดูดัดไปก่อน
ประมาณนี้แหละเอา โอเค นะครับ งอได้แล้วเราก็จะเชื่อม ไว้ประมาณนี้แหละ เนาะ
กระเด็นใส่
ลมพัด
<laughs>
ใส่ไปเรื่อยๆนะฮะ กะเอา กะขนาดหม้อกระทะอะไรพวกเราเอา เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับ
และแล้วที่ห้อยตะขอ โอ้
นะเสร็จเป็นไง นี่ครับ ตะขอ DIY สำหรับห้อยพวกหม้อนะฮะพวกกระทะพวกฝาหม้ออะไรพวกนั้น นะครับด้านนี้ผมใช้เหล็กนะเป็นเหล็กด้านโน้นใช้เป็นตะปูนะครับตะปู3เชื่อมแล้วก็งอเหมือนกันนะฮะเผื่อ รูที่มันเล็กๆนะครับก็ DIY จัดกันเอาเองนะคุณปุ้ยโชว์ตัวอย่างสักหนึ่งผลงาน จากหนึ่งสเต็ปว่าที่ทำมาเนี่ยคือ มันเป็นแบบไหนยังไง เอามาสักอันสองอันก่อนพอให้ได้เห็น
อ่ะ อย่างอันใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้
นี่อ่ะ แบบไหน นี่ โอ้ อ่ะหม้อด้านนี้ด้านนี้ หม้อเล็กๆเอาไว้ด้านนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เอาไว้ด้านนี้
ไม่ไอ้หัวใหญ่น่ะใส่ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ได้อ่ะเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยว
ที่ไหนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยจัดความเหมาะสมโชว์ นี่ด้านเล็กแบบนี้ด้านเล็กตัวเล็กๆ
<laughs> ตัวนี้ เออ หูน้อยๆเนี่ย
พวกกระชอนพวกตะหลิวทัพพีแล้วพวกเนี้ย
อ่ะ
ทำไปทำมาจะไม่พอนะเนี่ยต้องได้เพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ย นี่ นี่ฮะคือ สิ่งที่เรา ทำนะปุ้ยไปยืนชี้หน่อยยืนชี้ให้หน่อย ผลงาน DIY
ต้องปิดตาได้ไหม
ปิดตาด้วย
ตัวนี้ทำ
เพราะว่านี่คือผลงานที่เราจะทำการ DIY อุปกรณ์สำหรับห้อย พวกหม้อพวกตะลุงตะหลิวนะครับทัพพีอะไรพวกนี้ครับ นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพวกหม้อพวกอะไรมาขนอีกทีหนึ่งนะครับส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวกวางเครื่องปรุงนะเดี๋ยวเสร็จเบ็ดเสร็จจะรีวิวให้ดูแบบเต็มๆแล้วกันเนาะ
อ่าโอเค
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้า